ความลำบากของการเป็นครูบนดอยใช่ไหมครับในเรื่องของการเดินทางนี่แหละครับ มีความสุขกับที่นี่ อยากจะใช้ชีวิตที่นี่ ตลอดไปครับ ไม่เคยมีเรื่องความน้อยอกน้อยใจตรงนี้เลยครับคือเต็มใจที่จะมาอยู่ตรงจุดนี้ครับตั้งแต่เด็กคือใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นครูอะไรประมาณนี้ครับ เห็นแบบใส่ชุดตำรวจชุดตชด.แล้วมันเท่อีกอย่างได้สอนหนังสือได้ช่วยเหลือชาวบ้านแล้วก็ได้ทำนู่นทำนี่ทุกอย่างเลยครับก็เลยแบบ ทำให้ผมประทับใจตรงจุดนี้มากเลยครับ อยากจะมาลุยอยากจะมาสัมผัสว่าตรงที่นี่คือมีแต่รุ่นพี่กล่าวถึงว่ามันลำบากแล้วก็มันไม่อยากมีใครมาอยู่ แต่สำหรับตัวผมแล้วผมอยากท้าทายตรงจุดนี้ครับว่าอะไรที่เขาทำได้ เราคิดว่าเราก็ต้องทำได้เหมือนกันเหมือนที่เขาทำได้ครับคือจริงๆแล้วที่ผมมาเป็นครูตรงนี้ครับเพราะว่าผมเป็นโครงการของครูรุทยาตที่เป็นโครงการของสมเด็จพระเทพครับคือเป็นนักเรียนของตชด.ตั้งแต่เด็กนะครับเรียนตั้งแต่ป.1 ถึงป.6 มา แล้วก็มีโครงการว่าถ้าจบป.6 มาเด็กที่จบจากโรงเรียนตชด.นะครับคือมีสิทธิ์สอบที่จะเป็นครูตชด.นะครับโดยมีเงื่อนไขอยู่8ปีต้องทำหน้าที่อยู่ แนวชายแดนต้องไปเป็นครูสอน ผมว่ายากมากครับ กว่าจะมาเป็นครูมาอยู่ตรงนี้ได้นะครับมันต้อง พร้อมทั้งกายพร้อมทั้งใจทุกส่วนเลยครับความลำบากของการเป็นครูบนดอยใช่ไหมครับ ก็คือ ในเรื่องของการเดินทางนี่แหละครับ เมื่อก่อนโรงเรียนที่นี่นะครับ จะมีการเดินทางค่อนข้างลำบากครับเข้ามาตรงนี้นะครับก็คือจะเดินทางมาด้วยมอเตอร์ไซค์เท่านั้นนะครับหรือเดินเท้าแต่เดี๋ยวนี้ดีขึ้นหน่อยก็คือมีทางรถยนต์เพิ่งได้ทางรถยนต์มาปีนี้ปีแรกครับ สำหรับผมนะครับเหตุการณ์ที่ผมผ่านมานะครับอย่างปี 61-62 นะครับปีนั้นก็คือเป็นปีที่ผมทำงานหนักมากครับคือจะมีเคสกรณีผู้ป่วยฉุกเฉินนะครับรถยนต์ไม่สามารถออกไปได้นะครับผมก็เลยประสานกับทางโรงพยาบาลว่าจะส่งผู้ป่วยฉุกเฉินยังไงดีก็เลยมีเคสที่แบบว่าผมแบกผู้ป่วยลงไปที่ท่าเรือครับใช้ระยะทาง12 กิโลเมตรครับก็เลยต้องไปขอวิ่งไปหาชาวบ้านต้องทำทุกอย่างครับ ต้องทำทุกอย่างตั้งแต่ไปประเมินอาการไปเฝ้าสังเกตอาการ จนสุดท้ายผมก็ต้อง ใช้วิธีเดียวก็คือปรึกษาทางโรงพยาบาลก็คือ แบกลงไป ความสุขที่แท้จริงของผมที่อยู่ที่นี่ก็คือการได้พัฒนาการได้เห็นอะไรแตกต่างการได้อยู่กับเด็กๆผมคิดว่าผมจะทำตรงจุดนี้ไปเรื่อยๆก่อนครับเพราะผมความสุขที่แท้จริงของผมก็คืออยู่กับเด็กที่เราตั้งใจไว้ก็คือต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับโรงเรียนของผมจะมีนักเรียนอยู่140คนนะครับครูมี9คน แล้วก็ผมมีเด็กนักเรียนจากบ้านเด็กนักเรียนบ้านไกล37คนที่มาจากฝั่งนู้นนะครับ
ฝั่งนู้นคือ
ครับฝั่งของพม่าครับผมสอนเด็กๆว่าจบไปต้องมีงานทำมีรถมีบ้านถึงจะไปแต่งงานคืออยากให้เขาเรียนจบสูงๆครับ อยากให้เขาเรียนจบสูงๆได้เพื่อได้จะได้มีงานทำเป็นคนดีของสังคมนะครับแล้วก็ของครอบครัวของพ่อแม่แล้วก็ของครูแต่วิถีชีวิตของคนที่นี่ก็คือ ส่วนใหญ่เด็กเรียนจบแล้วไม่ค่อยเรียนต่อกันครับก็เลยเราต้องปลูกฝังเรื่องนี้เป็นเพราะว่าทางบ้านนะครับทางบ้านยากจนเด็กไม่ได้รับทุนอะไรต่างๆ ผมว่าเขียนอะไรเกิน เมื่อก่อนอาคารเรียนตรงนี้นะครับอาคาร2หลังจะมีอาคาร1กับอาคาร2นะครับจะเป็นพื้นดินหมดเลยครับแล้วก็จะใช้กระดานชอล์กครับ ถ้าดีหน่อยก็คือปีนี้มาก็คือได้งบของท่านผู้กำกับ ครับก็เลยได้อาคารเรียนมาใหม่ อาหารการกินที่นี่นะครับเด็กนักเรียนจะได้รับจัดสรรหัวละ20 บาทครับ หัวละ20 บาทแต่สำหรับครูก็กินกับเด็กก็คือซื้อมาแล้วก็กินด้วยกัน แล้วก็เราก็จะมีเด็กนักเรียนหอส่วนเด็กนักเรียนหอก็จะมี ค่าหัวคนละ20 บาทเหมือนกันต่อวันครับถ้าถามว่าพอไหมก็พอได้อยู่ครับแต่ว่าถ้าหนักจริงๆก็ยิ่งช่วงหน้าฝนเนี่ยมันจะขนส่งลำบากผมต้องเตรียมแปลงผักไว้เนาะเลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรครับ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผม มีความสุขกับที่นี่ อยากจะใช้ชีวิตที่นี่ ตลอดไปครับในฐานะที่ผมเป็นเรือจ้างนะครับผมความคาดหวังของผมก็คืออยากให้เด็กจบสูงๆได้มีงานทำ ครับและได้กลับมาพัฒนาท้องถิ่นของตนเองถ้าเป็นไปได้ก็คืออยากให้มาเป็นครูที่นี่ด้วยซ้ำไปครับอยากให้เขามาพัฒนาในด้านความเป็นอยู่ของชุมชนนะครับเช่นด้านการสื่อสารสาธารณสุขด้วยครับสุขอนามัยทั้งนักเรียนทั้งประชาชนทั้งหมดเลยครับ ตอนนี้เหรอครับผมรู้สึกตื้นตันใจมากครับเมื่อเช้าผมเกือบร้องไห้เลยครับเห็นตอนที่ผมลงไปรับนะครับผมเห็น ทีมงานอีจันคือเอารถจอดเต็ม โอ้โหเป็นครั้งแรกเลยที่ผมแบบประทับใจมากครับถ้าจะให้ผมอธิบายออกมานะครับผมว่า มันอยู่ในความรู้สึกลึกๆของผมนะครับมันดีใจมากเลยครับดีใจแล้วก็แบบ ทำทุกอย่างให้เด็กทำทุกอย่างให้ชุมชน ขอให้มีชีวิต ขอให้เขามีชีวิตที่ดีนะครับ มีความรู้สึกที่แบบว่าตื้นตันใจมากก็คือตั้งแต่ วินาทีแรกที่เราคุยกันเนาะว่าทางเพจจะขึ้นมาตั้งแต่มีชุดสำรวจขึ้นมาเนาะว่าจะมามอบอะไรต่างๆให้กับทางโรงเรียนกับชุมชนผมไม่มีอะไรตอบแทนเลย <laughs> ผมเป็นครูเล็กๆคนหนึ่ง พูดอะไรไม่ออกครับ <laughs> ก็ ขอบพระคุณจากใจมากครับ ที่จากทีมงานแล้วก็จากที่ทุกคนครับก็ที่สนับสนุนที่ไม่ลืมพวกเราที่อยู่ชายขอบนะครับ ในนาม ของคณะครูทั้งหลายผมก็ ขอขอบพระคุณจากใจมากครับ
ผู้ใหญ่เมื่อวานเลยพี่ครับ ทีมงานชุดนี้คือทีมงานที่ผมรับเป็นชุดสุดท้ายแล้วผมจะไม่เอาแล้วหลังจากนี้ผมจะทิ้งไว้เป็นตำนานของผมแล้วผมไม่เอาแล้วอีจันจบอยู่ที่ผมแล้วผมไม่เอาแล้ว
อืม
ต่อจากนี้น้องๆมันต้องสานปณิธานผมต่อในบรรดาของไอ้กองกำกับ333นะของจังหวัดเชียงใหม่นี่ มันคือโรงเรียนผมเนี่ยไกลที่สุดไกลกว่าทุกคนแล้วไม่มีใครอยากมาอยู่สักคนเลย ผมถามรุ่นน้องว่าอยากมาอยู่ไหมไม่มี
อืม แต่ครูเลือกมาที่นี่เลยไหม
ใช่ครับผมเลือกมาที่นี่เลยเพราะผมอยากมาลุยว่า ผู้กำกับครับผมอยากมาอยู่ตรงนี้นายให้ผมอยู่ที่ไหนผมเอาหมดทุกที่ คือคิดแค่ว่าคือคนอื่นทำได้เราทำได้แค่นั้นอ่ะ